ประสบการณ์กว่า เจ็ดสิบหก ปีที่พรรคประชาธิปัตย์อยู่เคียงข้างพ่อแม่พี่น้องทุกปัญหาของพี่น้องประชาชนคือปัญหาของพรรคประชาธิปัตย์
ประชาธิปัตย์ยุคใหม่ใกล้ชิดติดดินอยู่กับพี่น้องประชาชนตลอดเวลาพร้อมรับฟังทุกปัญหาพัฒนาทุกพื้นที่เพื่อสร้างความสุขให้พี่น้องชาวสงขลาทุกท่านค่ะ
ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่มีประสบการณ์ยาวนานเท่ากับประชาธิปัตย์และก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนในวันนี้ที่มีความพร้อมเท่ากับประชาธิปัตย์และก็ไม่มีพรรคการเมืองไหนที่เข้าใจชาวสงขลาได้ดีกับผู้สมัครพรรคประชาธิปัตย์ครับผม
พรรคเก่าแก่แต่เราไม่เก่าไอเดียสงขลาต้องเป็น Smart City Safe City Sustainable City ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย
ใช้ประสบการณ์ในอดีตเพื่อขีดเขียนเส้นทางสู่อนาคตผสานกำลังความคิดของคนรุ่นใหม่กับประสบการณ์อันยาวนานของพรรคเพื่อจัดการปัญหาเรื้อรังในจังหวัดสงขลา
เลือกคนเข้าใจพื้นที่เพื่อแก้ปัญหาท้องที่เลือกผู้แทนที่ดีให้กับประชาชนเลือกประชาธิปัตย์เก้าคนเก้าเขตพี่น้องสงขลายัดได้
เศรษฐกิจจะต้องดีทุกพื้นที่จะต้องพัฒนาชาวนาจะต้องมีรายได้ประมงจะต้องเข้มแข็งเยาวชนจะต้องมีการศึกษาถึงปริญญาตรีอย่างเท่าเทียมนมโรงเรียนจะต้องฟรีสามร้อยหกสิบห้าวัน
ในฐานะที่ผมเป็นแม่ทัพภาคใต้ผมขอยืนยันว่าพวกเราทั้งเก้าคนของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งเก้าเขตเลือกตั้งของจังหวัดสงขลาพวกเรามีความพร้อม ที่จะเข้าไปเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสงขลา พร้อมที่จะเข้าไปขับเคลื่อนประเทศไทย พร้อมที่จะเข้าไปขับเคลื่อนภาคใต้และพวกเราพร้อมที่จะเข้าไปขับเคลื่อนจังหวัดสงขลาของเราครับ
ขอโอกาส
พี่น้อง
ชาวสงขลา
ทั้งจังหวัด
ช่วยกันค้าประชาธิปัตย์
ทั้งสองใบ
ทั้งพรรค
ทั้งคน